สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแหม่มนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแหม่มอยากมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ซึ่งแหม่มนะคะก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ คิดบวกมานะคะ ได้วิธีการในการคิดบวกจนทำให้ตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จจับยอดขายนะคะ จากที่แบบว่าอยู่กลุ่มแบบคือจับยอดคือยอดขายเราไม่พูดถึงเนาะ แต่แบบว่าเราอ่ะคือประสบความสำเร็จทำให้จากมีชีวิตที่แบบติด ติดลบกลายเป็นติดล้านในแบบของเราเนาะ คือแบบ พลิกชีวิตได้แบบมหัศจรรย์นะคะ เพียงแบบคือปาฏิหาริย์ในระยะเวลาปีเดียว คือแหม่มใช้ทัศนคตินี้ คือบางครั้งเราก็ไม่รู้นะว่าอ๋อคือเราก็เรียนเนาะแหม่มก็เป็นคนที่เรียนเกี่ยวกับการคิดบวก เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลจากครูบาอาจารย์เพื่อทำให้เราดำรงชีวิตได้แบบราบรื่นได้สะดวกสบายนะคะ วันนี้แหม่มก็อยากมาให้คีแพงแล้วก็มาเป็นกำลังใจมาให้หนึ่งสิ่งนะคะ ที่แหม่มทำแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แบบง่ายๆเลยสำหรับคนที่เริ่มคิดบวก หรือว่าเริ่มมาเปลี่ยนทัศนคตินะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ช่วงแรกอาจจะเปลี่ยนยากนิดนึงนะคะ คือแหม่มแนะนำเลยนะคะ เราเอาตัวเองออกมาจากแวดวงที่มันทำให้จิตของเรานะคะตก อ่าจิตใต้สำนึกของเราตกก็คือพวกข่าวลบๆนะคะ พวกข่าวลบๆและนะคะ คือดูทีวีดูละครน้ำเน่าอะไรอย่างเงี้ย คือเอาออกมาก่อนนะคะ แหม่มเริ่มจากสิ่งเล็กๆสิ่งนี้ข่าวการเมืองแบบไม่ดูนะคะสำหรับกลุ่มแบบว่าคนที่ชอบนินทาชอบจับกลุ่มนะคะ คุยกันนู่นนี่นั่นคนนู้นคนนี้ไม่ดีแหม่มไม่คุยด้วยเลยนะคะ คือแหม่มไม่คุยด้วย คือแหม่มตอนนี้คือตั้งใจว่าเราอ่ะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ทำให้ครอบครัวแบบว่า รวยขึ้นรวยขึ้นนะคะ เออนะคะ แล้วก็แหม่มก็มีเป้าหมายนะคะ ที่แบบชัดเจนเนาะ ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละนะคะ อ่ะ ใครที่กดแชร์ออกไปนะคะ แหม่มก็ขอให้คุณนะคะ แบบว่ามีคือมีบุญบารมีขอบคุณแบบทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ คือไลค์ออกไปนะคะ แชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันนะคะ ในคีย์ใน ในของแพงอ่ะที่แหม่มจะให้ คือหลายคนน่ะคิดเยอะนะคะ ว่าเอ๊ะฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองนู่นนี่นั่นนะคะ คือไม่ต้องคิดเยอะคิดง่ายๆเลยนะคะ เปลี่ยนจากความรู้สึกของเรา เปลี่ยนแปลงตัวเอง เอาตัวเองออกมานะคะ จากกลุ่มคนที่แบบว่า ทำให้พลังงานของเราอ่ะคือจากที่เรามีพลังงานสูงๆคิดดีคิดบวกแล้วตกพลังงานตกเราต้องเอาตัวเองออกมาจากกลุ่มนั้นให้ได้นะคะและไปดูคนสำเร็จดูสิ่งที่มันสร้างสรรค์มันบันเทิงทำให้มันยกจิตวิญญาณของเราขึ้นมานะคะ เรื่องง่ายๆแค่นี้เนาะและนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะมาดึงหรือมายกศักยภาพยกจิตวิญญาณที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ก็คือปากของเราความรู้สึกภายในของเราปากของเราพูดอะไรออกไป ปากของเรามันหนักมากเลยนะคะแบบแนะนำเลยนะคะเราแบบคือปากของเราพูดอะไรพูดอะไรออกไปสิ่งนั้นมันเป็นจริงนะคะแหม่มอยากให้ทุกคนนะคะเอาหนึ่งสิ่งนะคะเปลี่ยนแปลงคำพูดเปลี่ยนแปลงทัศนคติมองโลกให้บวกขึ้น ถ้าเรามองโลกบวกนะคะทุกสรรพสิ่งอย่างคือมันจะมาหาเราหมดเลยสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นพูดแต่สิ่งดีๆเริ่มแรกเริ่มจากการง่ายๆเลยเปลี่ยนคำพูดจากที่แบบว่าเราอ่ะเราบางคนก็ไม่รู้นะว่าคิดบวกคิดยังไงเอาง่ายๆเลยเวลาที่เราขับรถไปรถติดเราจะมองได้ยังไงให้มันเป็นบวก ถ้าเป็นแหม่มก็สิ่งแรกที่แหม่มจะทำนะอุ้ยขอบคุณนะ รถติด ทำให้คนขับรถได้เป็นระเบียบขึ้นไม่เป็นไรฉันยังทันเวลาอยู่ไม่เป็นไร เออเราจะได้แบบใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เป็นไรฉันจะได้เติมคิ้วเติมแป้งเราก็สามารถให้มันแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มองให้บวกนะคะเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังค้าขายอยู่ณตอนนี้อันนี้คือฝนตกหน้าฝนใช่ไหมอ่าฝนตกบางคนเอ๊ะฝนตกอีกแล้วขายของไม่ดีคืออย่าไปพูดถ้าคุณคิดว่าจะขายไม่ดีคุณก็ไม่ต้องไปขายนะคะไม่ใช่ว่าฉันคิดอยู่ข้างในฉันว่าฉันจะขายไม่ดีกลับไปขายแล้วก็ยังพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะอันนี้แหม่มแนะนำเลยเรื่องคำพูด มีผลกระทบเกี่ยวกับ การกระทำทุกอย่างเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับทุกอย่างเลยพูดอะดั่งคำคมที่ว่าพูดดีเป็นสีแก่ตัวพูดชั่ว ก็คือมัวหมองแน่นอนอันนี้คือใช้ได้นะคะแหม่มเชื่อว่าทุกคนมาดูไลฟ์นี้ไม่มีความบังเอิญเพราะว่าแหม่มตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้แหม่มได้ช่วยเหลือผู้คนหนึ่งดวงจิต ให้เขา ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเจอทางลอดทางออกไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงหนึ่งเปลี่ยนที่คำพูดก่อนเลยค่ะอ่ะเปลี่ยนแค่คำพูดก็คือทุกอย่าง ก็เปลี่ยนใครที่มาดูฝากแชร์ออกไปไลฟ์นี้ดีมากเลยนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สองนะคะ อย่าทิ้ง สำหรับคนที่เริ่มอ่าเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆนะคะอ่า อย่าทิ้งแบบว่าอย่าทิ้งการสวดมนต์เออเอาง่ายๆเลยนะคะก็ลองแบบว่าไปสวดมนต์นะคะหนึ่งก็คือสวดมนต์สวดมนต์เพื่อให้เราแบบว่า ให้เรานิ่งและมีสมาธินะคะเพื่อธุรกิจหน้าที่การงานเราจะแบบเจริญเติบโตเนาะแล้วก็ ทำให้เราอะใจเย็นขึ้นยิ่งใจเราใจเย็นขึ้นนะคะสมองเราก็ปลอดโปร่งนะคะก็ไปลองทำดูเนาะเปลี่ยนเรื่องแค่นี้ง่ายๆนะคะเปลี่ยนแค่คำพูดนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มีคนนะคะออกมาเป็นแสงสว่างหนึ่งดวงแหม่มก็ตั้งปณิธานและว่าแหม่มก็จะออกมาช่วยเหลือผู้คนในอนาคตแหม่มอาจจะเป็นแสงสว่างหนึ่งดวงที่เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แหม่มนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มาชมไลฟ์นี้ไปเพื่อให้คนที่เขาได้มาฟังย้อนหลังได้ตื่นรู้นะคะกับไลฟ์นี้เนาะขอบคุณมากนะคะไปแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณค่ะไปแล้ว